เด็กๆ สวัสดีค่ะ กิจกรรมช่วงนี้นะคะ วันนี้คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในกิจกรรม เสริมสร้างประสบการณ์ค่ะ เสริมสร้างประสบการณ์วันนี้นะคะ คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆ มาทบทวนเกี่ยวกับวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ หรือพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้กับคุณครูหยงไปแล้วใช่ไหมคะตอนเช้า คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆ มาทบทวนค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 สวรรคตตรงกับวันที่เท่าไหร่คะเด็กๆ จำกันได้ไหมคะ วันที่ 13 ของเดือนตุลาคมนั่นเองถูกต้องค่ะ แล้วก่อนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ยังไม่สวรรคตเนี่ยท่านก็ได้สร้างโครงการต่างๆเอาไว้มากมายเลยนะคะเด็กๆซึ่ง ถ้าพูดตอนนี้ก็คงพูดไม่หมดใช่ไหมคะ มีโครงการอะไรบ้างนะที่คุณครูหยงบอกไปเมื่อเช้านี้ คุณครูหยงยกตัวอย่างมาแล้วมีโครงการอะไรบ้างคะเด็กๆโครงการกังหันชัยพัฒนานะคะเพื่อบำบัดน้ำไม่ให้เน่าเสียนั่นเองนะคะแล้วโครงการอะไรอีกนะคะเด็กๆฝนหลวง โครงการนี้นะคะก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาภัยแล้งของประชาชนใช่ไหมคะนอกจากนี้ก็มีโครงการ แก้มลิงนะคะเป็นโครงการที่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมกักเก็บน้ำไว้นะคะไม่ให้ไปท่วมบ้านเรือนนะคะเด็กๆเห็นไหมคะมีโครงการเยอะแยะมากมายเลยเมื่อเช้าเด็กๆได้เรียนรู้ไปกับคุณครูหยงแล้วสำหรับช่วงนี้นะคะคุณครูผึ้งจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเล่นเกมกันค่ะ เรามาตอบคำถามไปพร้อมๆกันนะคะช่วยกันตอบคำถามโดยคุณครูผึ้งจะมีทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะคะให้เด็กๆตอบนะว่าคือคำตอบนั้นคือข้อไหนนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
พร้อมแล้วเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะเด็กๆ คำถามถามว่า ทั้งสองภาพนี้ ภาพใดคือภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ภาพใดคะเด็กๆ เฉลยค่ะ ภาพที่พระองค์ทรงถือแผนที่อยู่นี่เองนะคะ เป็นภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะเด็กๆ ข้อที่ 2 ค่ะ ภาพใดคือโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 คะ ภาพที่ 1 หรือว่าภาพที่ 2 คะเด็กๆ เฉลยค่ะ ภาพที่ 1 นั่นเองนะคะ ใครตอบถูกกันบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะเด็กๆ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นพระบิดาของใครคะ ในภาพสองภาพนี้นะคะ เฉลยค่ะ เป็นพระบิดาของในหลวงรัชกาลที่ 10 คือภาพหมายเลข 2 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ภาพใดที่มีขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 9 คะ ภาพที่ 1 หรือว่าภาพที่ 2 คะเด็กๆ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือภาพที่ 1 นั่นเองนะคะ เป็นภาพของโครงการกังหันชัยพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ เด็กๆตอบเก่งมากๆเลยค่ะ เรามาถึงคำถามข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆ ภาพโครงการใดในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงทำขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและกักเก็บน้ำไว้ใช้ค่ะ ภาพใดคะเด็กๆ ภาพที่ 1 หรือว่าภาพที่ 2 คะ เฉลยค่ะ ภาพที่ 2 นั่นเองนะคะ เป็นภาพโครงการแก้มลิงค่ะ ทำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและกักเก็บน้ำไว้ใช้นะคะ เด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อย่าลืมส่งคำตอบมาบอกคุณครูผึ้งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ